Redmi Note 9 Pro 5G เผยสเปคล่าสุดจะมาพร้อมกับหน้าจอ Refresh Rate 120Hz ชิปเซ็ตตัวใหม่เป็น Snapdragon 750G กล้องหลัง 108 ล้านพิกเซล แบตเตอรี่ 4,820 มิลลิแอมป์คาดว่าเปิดตัวราคาไม่ถึงหมื่น เผยภาพเรนเดอร์โทรศัพท์มือถือซีรีส์เรือธงจาก OnePlus ในรุ่นของ OnePlus 9 Pro จะมาพร้อมกับข้อมูลและสเปคกล้อง มาดูกันเลยนะครับ สวัสดีครับกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆทาง IT ในช่วงเย็นเวลา 18:30 น.ในพูดข่าว IT ครับ พูดข่าวไอทีในคลิปนี้มาอัปเดตข่าวสารในแวดวง IT กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ช่วงนี้เนี่ยข่าวเกี่ยวกับ iPhone ค่อนข้างไม่เยอะเท่าไหร่ เราก็เลยเอาข้อมูลจากฝั่ง Android มาฝากเพิ่มเติมกันด้วยนะครับ ซึ่งสามารถอัปเดตได้ตั้งแต่ช่องหลักของเราคือ POPOB Channel IT นะครับ ก็จะมีการอัปเดตในทุกวันเวลา 8:30 น.และอัปเดตเป็นประจำในช่วงเย็นแบบนี้เวลา 18:30 น.ในพูดข่าว IT เช่นเดียวกัน เพราะข่าวเช้าและข่าวเย็นเราอัปเดตไม่เหมือนกันนะครับอ่ะมาที่ข่าวแรกเลยนะครับ หลังจากที่ทาง Realme ประสบความสำเร็จในเรื่องของการผลิตโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนระดับกลาง ซึ่งมีจุดเด่นในหลาย ๆ รุ่นเลย ยกตัวอย่างเช่น Redmi Note 9 Series ที่เคยเปิดตัวอย่างเป็นทางการในช่วงต้นปี 2020 ที่ผ่านมา ล่าสุดก็มีรายงานออกมาเพิ่มเติมว่า Redmi เตรียมที่จะสานต่อความสำเร็จอีกครั้งหนึ่ง ด้วยการเตรียมโทรศัพท์มือถือ Redmi Note 9 Pro 5G หลังได้มีสเปคของสมาร์ทโฟนรุ่นดังกล่าว ถูกเปิดเผยออกมาเป็นที่เรียบร้อย เมื่อไม่นานมานี้นะครับได้มี Key Space ของตัว Redmi Note 9 Pro 5G ถูกเผยแพร่ลงบนสื่อสังคมออนไลน์ของประเทศจีนหรือ Weibo โดยระบุว่า Redmi Note 9 Pro จะมาพร้อมกับจุดเด่นด้านของการใช้งานในเรื่องของหน้าจอแสดงผล 6.68 นิ้ว เป็นแบบ LCD Refresh Rate 120 Hz ช่วยให้การแสดงผลลื่นไหลเนียนตามากยิ่งขึ้น ภายในขับเคลื่อนด้วยขุมพลังชิปเซ็ต Snapdragon 750G และรองรับเครือข่าย 5G ด้วย ประมวลผลได้เร็วและแรงกว่า Snapdragon 765G พร้อมกับแบตเตอรี่ขนาด 4,820 มิลลิแอมป์ที่รองรับการชาร์จแบตเตอรี่ที่เร็วถึง 33 วัตต์ นอกจากนี้ Redmi Note 9 Pro 5G ยังมาพร้อมกับการอัปเกรดด้านฟีเจอร์การถ่ายภาพ โดยกล้องหลังความละเอียดชัดมากที่ 108 ล้านพิกเซล จากเดิมรุ่น Redmi Note 9 Pro มาพร้อมกับกล้องความละเอียด 64 ล้านพิกเซลเท่านั้น โดยทางผู้จัดการของ Redmi ได้มีการเปิดเผยว่าจะช่วยให้การถ่ายภาพเนี่ยมีความละเอียดสูงถึง 192 ล้านพิกเซลเลยทีเดียว นอกจากนี้ Redmi Note 9 Pro 5G ยังมีรายงานด้วยว่า Redmi กำลังพัฒนาสมาร์ทโฟนน้องเล็กในชื่อว่า Redmi Note 9 5G เพิ่มขึ้นอีกด้วย โดยจะมาพร้อมกับชิปเซ็ต MediaTek Dimensity 800U ประกบคู่กับการทำงานร่วมกับหน่วยความจำ RAM 8 GB ในเบื้องต้นคาดการณ์ว่า Redmi Note 9 Pro 5G จะเปิดตัวอย่างเป็นทางการในวันที่ 6 พฤศจิกายนนี้ ในราคาที่อัปเกรดจากรุ่นก่อนหน้านี้ หรือ Redmi Note 9 Pro เพียงแค่เล็กน้อย ซึ่งเคยเปิดตัวราคาในบ้านเราอยู่ที่ 999 บาท แต่อย่างไรก็ดีข้อมูลในข้างต้นนี้ยังไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการจากค่าย Redmi นะครับ ไว้ถ้าหากมีข้อมูลเพิ่มเติมแล้วเนี่ยเราจะมาอัปเดตให้ทราบกันนะครับ ก็ถือว่าเป็นโทรศัพท์มือถือที่รองรับ 5G อีกรุ่นหนึ่งที่ราคาต่ำกว่าหมื่นแน่ๆแหละ แล้วก็มีการเพิ่มความละเอียดของกล้องมากขึ้น และสเปคที่จัดเต็มมากขึ้น มารอดูกันนะครับ เปิดตัวแล้วจะมีอะไรน่าสนใจมากกว่านี้ไหม ถัดมาที่ข่าวที่ 2 ครับ เอาใจแฟนๆ OnePlus กันบ้างนะครับ ล่าสุดมีการเผยภาพโทรศัพท์มือถือเรือธงในรุ่นของ OnePlus Series ออกมาให้เราได้ทราบกันครับ ก่อนหน้านี้ไม่นานนะครับ เราได้เห็นภาพโทรศัพท์มือถือเรือธงรุ่นธรรมดาอย่าง OnePlus 9 กันไปรอบหนึ่งแล้วนะครับ คราวนี้เนี่ยก็มีหน้าตาของรุ่นท็อปอย่าง OnePlus 9 Pro หลุดออกมาให้เราได้เห็นกันบ้างด้วย โดยในภาพเรนเดอร์ดังกล่าวนะครับได้เปิดเผยให้เห็นรูปร่างหน้าตาของโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้ถึง 360 องศาเลยทีเดียวสำหรับภาพเรนเดอร์ของตัว OnePlus 9 Pro รุ่นนี้ที่หลุดออกมาในครั้งนี้มาจากแหล่งข่าวเจ้าเก่าหรือ OnLeaks นั่นเอง โดยจากภาพจะเห็นได้ว่าโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้มาพร้อมกับหน้าจอ AMOLED แบบโค้ง ขนาดใหญ่ที่ 6.7 นิ้ว ซึ่งตามข้อมูลบอกว่าจะมีค่า refresh rate สูงถึง 120 Hz และมีการเจาะรูเอาไว้ที่ตรงมุมซ้ายด้านบนสำหรับการวางกล้องเซลฟี่ มีลำโพงที่เป็นลำโพงคู่นะครับ อยู่ที่ขอบของตัวเครื่องทางด้านบนและด้านล่าง มีปุ่มกดปรับเสียงอยู่ที่ขอบเครื่องด้านซ้ายหรือปุ่ม power ทางด้านขวาก็จะมีในเรื่องของ area slider ด้วยนะครับ มาดูที่ด้านหลังจะเห็นกล้องทั้งหมดถึง 4 ตัวด้วยกัน พร้อมกับไฟแฟลชอยู่บนโมดูลกล้องสี่เหลี่ยมผืนผ้า อยู่ที่บริเวณมุมซ้ายของตัวเครื่อง โดยคาดว่าฝาหลังน่าจะใช้วัสดุเป็นกระจกนะครับ สเปคของ OnePlus 9 นอกจากจะมีภาพเรนเดอร์ที่เราได้เห็นกันแล้วเนี่ยยังมีข้อมูลสเปคเบื้องต้น ออกมาเพิ่มเติมด้วยนะครับ ว่ารุ่นนี้จะให้กล้องความละเอียดเลนส์หลัก 48 ล้านพิกเซล พร้อมกับเทคโนโลยี Pixel Binning นะครับ รวมเม็ดพิกเซล 4 เม็ดพิกเซล เข้าด้วยกันเป็นพิกเซลใหญ่ 1 พิกเซลทำให้เก็บแสงได้ดี แล้วก็มีเซ็นเซอร์กล้องเลนส์วายความละเอียด 48 ล้านพิกเซลด้วย ในส่วนของเซ็นเซอร์ตัวที่ 3 ตอนนี้ยังไม่มีการระบุข้อมูลอย่างชัดเจนนะครับ และเซ็นเซอร์ตัวสุดท้ายน่าจะเป็น monochrome ซึ่งเป็นเซ็นเซอร์ที่คล้ายคลึงกับ OnePlus 8T นั่นเอง สเปคคร่าวๆของ OnePlus 9 ที่มีหลุดออกมานะครับ จะใช้ชิปเซตเป็น Snapdragon 875 หน้าจอ OLED ขนาด 6.5 นิ้ว มีรูสำหรับกล้องหน้า ด้านบนซ้าย ค่า refresh rate 120 Hz ด้วย ทางแหล่งข่าวที่ปล่อยภาพเรนเดอร์ออกมาของตัว OnePlus 9 Pro ได้ออกมายืนยันแล้วนะครับว่าเราน่าจะได้เห็นโทรศัพท์มือถือซีรีส์นี้เปิดตัวในช่วงเดือนมีนาคมปี 2021 ใครที่เป็นแฟนๆ OnePlus ก็เตรียมเก็บเงินรอกันได้เลยนะครับ เปิดตัวเมื่อไหร่มีอะไรเพิ่มเติม เราจะรีบมาอัปเดตให้ทราบกันเลยครับ และทั้งหมดนี้แหละครับก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่มาอัปเดตกันในช่วงเย็นวันนี้ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ ก็ Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆรีวิวดีและครั้งนี้เราต่อไป ช่องเรามี Facebook Fanpage และผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กันด้วยนะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนกับอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้ได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย